สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับ มาสรุปนะสรุปเลข สองตัวล่างประจำช่องแอดทอนนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมก่อนเดี๋ยว คลิปพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปค่อยมาสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะนำ2ตัวล่าง ใน ที่ตัดจาก ชุดเต็มนี้ไปลงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาสรุป ล่างให้จับเป็นคู่ชุดเหมือนเดิมใครที่รอชุดสรุป ล่างประจำช่องแอดทอนนักคำนวณก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกัน เข้าไปดูชุดสรุปล่างกันยังไงก็ฝากช่องด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอนนะครับ นักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอน ได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกต่อไปด้วยกันแล้วกันฝากช่องเด้อสมาชิกเด้อชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้น นะ หรือชอบ ชุดสรุปที่ผมจะ สรุปให้ในวันนี้ก็จัดไปได้นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือน ทางช่อง เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดว่ากันไปตามสูตรใครไม่ชอบมองผ่านได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเด่นล่างเดินดีครบล่างกันก่อน สูตรนี้ นะครับเป็นทั้งเลขผมจะใช้ เป็นวิ่งล่างด้วยในงวดนี้ แล้วก็เป็นครบล่างด้วยในงวดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเดี๋ยวคำนวณเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าผมจะเอาเลข4ตัวนี้ผมจะเอาตัวไหนไปให้สมาชิกได้วิ่งกันสูตรนี้ผมทำไว้ดูตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเข้าจริงตามนี้ผมถึงตัดสินใจนำสูตรนี้นะครับมาสรุปให้ นะครับ พร้อมจับสรุปแล้วก็ไป นะครับเอาสูตรเก่า หลายๆสูตรนะครับผมได้ทำเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อน <coughs> งวดแรกนะครับเด่นล่าง4ตัวมาครบล่างนะครับ เดิน1 2 3 4 5 6เดินมาแค่6งวดนี่แหละถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับ งวดแรกสูตรได้8 9 4 5พอดอก5 8นะครับก็เข้าที่ นี่ฮะ8กับ5งวดแรก เข้าที่5 8ถูกเป็นงวดที่1 งวดที่ 2 สูตรได้ 7 8 3 4 พอออก 7 7งวดนี้ก็ออกเบิ้ล มาที่ เลข 7นะครับที่ 10 หน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ 2งวดต่อมางวดที่ 3นะ เลขเด่น4ตัวมาครบล่าง นะครับ ได้0ได้1ได้6ได้7พอออก6 1นะครับก็มาที่เลข1กับเลข6นะมาที่เลข1กับเลข6งวดนี้ นะครับที่ 10 หน่วยล่าง ครบ ล่างอีก ถูก เป็นงวดที่ 3งวดต่อมางวดที่4นะครับสูตรได้7 8 3 4พอออก8 7นะพอออก8 7ก็ <coughs> งวดนี้นะครับก็มาที่8กับ7เลยนะมา8กับ7นะครับ ที่10หน่วยล่างมาครบล่างอีก ถูก เป็นงวดที่4งวดต่อมาฮะ งวดที่ 5เลขเด่น4ตัวมาครบล่าง ตัวเลขได้7 8 3 4นะพอออก3 7นะก็มาที่7กับ3ฮะงวดนี้ <coughs> มาที่7กับ3ที่10หน่วยล่างมาครบ ถูกเป็นงวดที่5นะถูกงวดที่5งวด ที่ผ่านมานะทำไว้ดูเข้าจริงตามนี้เลยนะเลข4ตัวมาครบล่างนะงวดที่ผ่านมาได้1 2 7 8พอออก2 2นะ ก็ออกเบิ้ลมาที่2 2นะก็เข้าตามสูตร นะครับเข้าตามสูตรเลข4ตัวมาครบล่าง นะครับ2 2ออกเบิ้ล ถูกเป็นงวดที่6นะเข้า6งวดนะสูตรนี้4ตัวมาครบล่างอ่ะงวดที่ จะ ถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนมาครบล่างไปดู วิธีคิด ไปดู วิธีทำกันฮะ นี่ฮะวิธีคิดวิธีทำง่ายๆครับก็นำร้อยบนบวกหน่วยบนแล้วก็มาบวก103ตัวท้ายครั้งที่1นะ2ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่นะครับเอาบวกกันดู2 2เท่าเลข4นะ4บวก1ก็ได้5 5บวก1ก็ได้6 6บวก9คงที่นะ6บวก9คงที่ก็ลงท้ายเลข5ตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มไป1ก็ได้6 6บวกเพิ่มไป5 6บวกเพิ่มไป5ได้เลข1ฮะ1บวกเพิ่มไป1ก็ได้เลข2งวดนี้ นะฮะตัวเลขตามนี้เลย นะที่จะมาจับวินให้สมาชิกในงวดนี้นะครับ5612นะครับ5612นะครับตัวเลขครบล่างในงวดนี้ประจำช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับได้5 6 1 2 5 6 1 2ทีนี้ ผมจะ ให้สมาชิก เลขเด่น ในงวดนี้ ก็คือ2ตัวนี้ฮะ2ตัวหน้านี้ นะครับ2ตัวหน้า เป็นเลขเด่นเป็นเลขวิ่ง นะครับล่างในงวดนี้ก็คือ5กับ2จับ5กับ2ไว้ นะครับแล้วก็มาจับ ใส่1กับ2จับ5กับ6ไว้มาจับคู่1กับ2นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะนำ4ตัวนี้ ไปจับคู่ นะครับชุดสรุปให้ นะครับมันก็ผมจะเน้นไปที่5กับ6นะครับผมจะเน้นไปที่5กับ6นะครับ <coughs> ก็จะจับได้แบบนี้ฮะ5เอ้ยหลักสิบผม6นะครับ6 1 6 2 6 5นะครับ6 1 6 2 6 5แล้วก็5 1 5 2 5 1 5 2 6 1 6 2 6 5 5 1 5 2ได้4ตัวแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะมีอีกสูตร เก่าอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปจับในนี้ให้นะครับสมาชิกนะ จับในนี้5 1นี้ติดดับผมนะครับแต่ใครจะจับก็ ว่ากันไปตัวนี้นะครับตัวนี้ติดดับผม5 1นะครับ มันก็จะเหลือในชุดนี้มันก็จะเหลือ5 2 6 5 6 1นะครับแล้วก็6 2นะครับ <coughs> แล้วก็52นี้ไม่น่าจะมาล่างอีกตามสถิติถ้าบนแล้วนะครับมันก็จะเหลือทั้งหมดนะครับแค่3ชุด61 62 65ที่ผมเน้นใน ตารางนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับ5กับ6ฮะ ตัวเด่น จับคู่ฮะ <coughs> 10ผมนะครับ10ล่างผมนะครับก็จะมี เลข6กับ เลข0ฮะ ก็จะจับที่ นะครับ05นะครับ05 65นะครับ05 65 67นะครับ67ที่มันไปชนนะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้61 62นะครับ61 62 61 62ตัวสุดท้าย นะครับ ก็คือ0 7 1 2 3 4 5 6 6ชุดฮะ6ชุด ใครชอบ6ชุดนี้ จัดไป เนาะๆนะครับใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดประจำวันที่12เฮ้ยงวดประจำวันที่16นะ งวดประจำวันที่16นะครับ16ครับ12/68อ่ะรอลุ้นกันมาไม่มานะครับ6ชุด นะครับตัวเด่นผม เด่นไปที่เลข5กับเลข6ส่วนตัวนะครับ ผมเน้นไปที่เลข6นะครับรองก็คือเลข5ล่างนะครับ ผมเด่น ชุดนี้ฮะ65เด่นสุดๆก็คือ65นะครับผมจัดให้ชุดเดียวเลย65ล่าง งวดนี้ใครชอบเหมือนผมจัดไปฮะไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมมั่นใจ65งวดนี้ล่าง ชุดเดียว นอกนั้นก็กันไว้05 67 07 62แล้วก็61นะครับผมเน้นตัวเดียว65ฟันธงมาไม่มาไม่รู้ ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ